ครับที่บ้านสวนของครูโคก บ่ายนี้นะครับ ฝนตกมาจักแม่นบ่ายหรือแลงครับ มันละตกตลอดพี่น้องเอ้ย ยโสธรครับ อีสาน นะนี่คือบ้านสวนครูโคกจะเป็นยังต่อหยังแน่ครับ นะ เบิ่งบรรยากาศฝนตกฟ้าครึมๆครับพี่น้องผม บ่ายแลงนี้ที่ ยโสธรครับฝนตก สุขสบายมันครับพี่น้องผมเสมอมันเครือไม่ เครือเก่านั่นทิมไป <laughs> เครือเครือเก่านั่นทิมไป ให้เหลือไว้ ได้ความจำละพี่น้องผมเอ้ย เอาพบพ้อกันมื้อนี้นะครับ ตามที่ครูโคกได้สดับตับฟังข่าว นะครับติดตามทั้ง YouTube อาจารย์ของผมนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ผู้ทำ คลิปนะครับทาง YouTube ที่ผมเคารพนับถือนะครับ นั่นคืออาจารย์เฮฟวี่มณีพรครับ <laughs> โดนเขาให้ละครับ เพิ่นบอกว่าโดนสาวลาวหลอกนะสาวลาวเขามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย ปรากฏว่า เอฟซีของอาจารย์เฮฟวี่โทรมาบอกว่า อาจารย์เฮฟวี่ นั่นแหละผู้สาวลาวเพิ่นก็มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยตกงานบ่มีหม่องสิไปบ่มีหม่องสิพัก สิ ขอเงินกลับบ้านว่าซั่นนะที่มุกดาหารพุ่นละข้ามไปสะหวันนะเขตว่าซั่นเพิ่นว่า อาจารย์เฮฟวี่ก็ เอาเอาไลน์เพิ่นมาเหมือนกันนะว่าซั่นเอาไลน์มาครับแล้วก็ติดต่อไปนะ อาจารย์เฮฟวี่ก็บ่ใจไม่ใส่ระกำครับ มนุษย์ครับความ จังไดล่ะความเมตตาความ คนเขาตาจนนะครับก็ต้องซอยเหลือเป็นธรรมดานะเพิ่นมีกองทุน ไว้สำหรับ ไว้สำหรับไอ้ซอยเหลือนี่แหละครับ เพิ่นก็เลยโอนเงินเข้าไปเพิ่นบอกว่าถ่าย รูปการขึ้นรถมาให้แน่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วก็ ถ่ายตั๋วรถมาให้แน่ว่าซั่นนะส่งมาให้แน่ทั้งๆที่เพิ่นติดต่อไลน์กันได้เด้ครับก็บ่ยอมส่งให้ล่ะครับ จักไปจังใดมาจังใด ผลสุดท้ายไปหาอยู่บูไปหาผู้บ่าวอยู่บางแคว่าซั่น จักสิเป็นผู้ใดเฮ็ดอาจารย์เฮฟวี่มีแต่บอกผู้อื่นเตือนผู้อื่น ว่าอย่าฟ้าวโอนเด้อ สาวลาวทั้งหลายบ่าวไทยหนุ่มใหญ่ทั้งหลายก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า นะผลสุดท้ายมีแต่เตือนหมู่ผลสุดท้ายเพิ่นก็โดนเอง เรื่องนี้นะครับบ่ได้โทษอาจารย์เฮฟวี่นะครับนะเป็นอาจารย์ผมเพิ่นเกิดความสงสารบ่ได้คิดว่าสิ ถูกตั๋วต้มไปเอาเงินแบบ ความมักความหักหรือจังไดดอกครับเพิ่นต้องการความเพิ่นต้องการช่วยเหลือ มนุษย์คือกันนะครับ ก็อยากให้ ไปฮอดบ้านฮอดซองด้วยความรีตนนะครับอาจารย์เฮฟวี่มณีพรนี่ บ่ธรรมดาครับพี่น้องผมอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนไอ้นายกเทศมนตรีเทศบาลผู้นี้ครับ บ่ธรรมดาสืบเชื้อสายมาจากคุณพ่อของเพิ่น เพิ่นก็เลยได้ไปเรียนรัฐศาสตร์ จบ ปริญญาตรีรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองนะครับกฎหมาย ระหว่างประเทศที่คล่องนะครับแต่เพิ่นบ่เป็นผู้อยากแสดงตัว แต่บ่อยากคุยโม้โอ้อวดนะครับ ตามจริงเพิ่นไปเป็น ปลัดจังซี่ก็ได้นะครับเป็น ข้าราชการ ระดับบิ๊กๆก็ได้แต่เพิ่นก็มัก อาชีพอิสระนะครับมาซอยเหลือครอบครัว มีหลักมีฐานดีครับฐานะมั่นคง ญาติพี่น้องก็บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้องผมนะ นั่นละพอดีเพิ่นก็มีความเมตตาอยากซอยเหลือ โดยเฉพาะเพิ่นเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ สาวลาวเปิดเปิดใจหนุ่มไทยเปิดกระเป๋านะครับ เพิ่นก็ได้ว่าตักเตือนนะหนุ่มแก่หนุ่มใหญ่ทั้งหลาย แต่ก่อนที่โอนก่อนที่เปิดสมัครรักใครกับสาวลาวเปิดใจทั้งหลายให้พินิจพิจารณาดีๆทางที่ดีให้ไปเบิ่ง หน้าตาโตตนเบิ่งสภาพ คุยกันถูกข้ออยากซอยเหลือจังซอยเหลืออันนี้คือคำพูดของเพิ่นเนี่ยเพิ่นเคยเตือนนะครับ แต่ตัวเพิ่นเองก็เห็นว่ามีความเดือดร้อนเพิ่นก็ซอยไปอาจารย์เฮฟวี่มณีพรถ้าเบิ่งคลิปนี้ก็บ่ต้องไปเสียอกเสียใจหรือตกใจนะครับเพราะว่าท่านซอยนั้นเพื่อมนุษยธรรมนะครับบ่ได้ซอยเพื่อหวังผลประโยชน์อื่นๆคลิปนี้อาจสิมั่วแน่นะครับเพราะว่าแสงกับพ่อเนื่องจากว่า สภาพฝนตกแล้วมันก็ครึ้มนะครับพี่น้องขอบุญขอบคุณหลายๆที่ อดสาเบิงนะครับ ไอ้กล้องโทรศัพท์คู่โคกกับพ่วงที่ไปแล้วครับพี่น้องผมใส่มาหลายปีนะพ่วงที่เปลี่ยนใหม่ นะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคู่คนก็แล้วกันนะครับเอาล่ะที่นี่มาโง่เข้ามาหาว่า เออ สาวลาวเปิดใจ หนุ่มไทยก็เปิดอกครับอืม ผลสุดท้ายก็ฟกพกความชอกช้ำระกำใจ นะครับสะพานรักแห่งสองฝั่งโขงหักพวดนะครับหลายคู่ นะครับจีบกันเป็นร้อยคู่พันคู่ก็ผสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคู่คนคู่โคกก็เลยเป็นหูปตื้นๆหลอก ยันย่านนะครับ สันติซอยเหลือไผก็ยันตกเป็นข่าวศักดิ์ศรีมันค้ำข้อครับพี่น้องผม <laughs> ถ้าคู่โคกเป็นข่าวนี่ โอ้โดนหนักอยู่เลยครับโดนหนักโดนหนักโดนทั้งวินัยโดนทั้งโอ้ <laughs> เอ่อก็เลย เป็นกลางนะครับบ่ว่าที่ท่านที่เป็นผู้ใดก็ตามนะครับที่เป็น เอฟ ซี ทั้งครูโคก นะครับที่เคยโทรมาเคยเบิ่งนะครับก็เห็นใจครูโคกบ้างต้องทำหน้าที่เป็นกลางให้ดีที่สุดนะครับ เอาว่าสั้นก็ ฟังพลาดมาครูโคกก็เจ็บโตคือกันนะครับ ทีนี้คลิปนี้ก็ขอเตือนไปยัง ยูทูบเบอร์ ฝั่งสปป.ลาวนะครับ หลายช่องบ่แม่นทั้งเบิดนะครับ หลายช่องผมว่ายังวางตัวบ่เป็นกลางนะครับ วางตัวคล้ายๆว่า ใส่คำถามนำร่องนะครับเนี่ยไปให้สาวลาวเปิดใจ บ่ได้รู้ความรู้สึกที่แท้จริงของเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นต้องการแนวใดนะครับ หรือเพิ่นจะคบหาหนุ่มไทยต่างประเทศจังซี่นะครับเพิ่นต้องการที่ขอความช่วยเหลือหรือต้องการความฮักต้องการสร้างครอบครัวหรือจังใด ความเว้าของ ยูทูบเบอร์แอดบางช่องนะครับเป็นคำพูดที่นำร่อง นำร่องผู้ไปถูกสัมภาษณ์ก็ เกรงใจ นะครับผู้ที่ไปสัมภาษณ์แต่ละช่อง ก็เลยตกกระไดพลอยโจรเว้ากันไปเรื่อยๆนะครับบางช่องก็เปิด ก็มีคุณธรรมอยู่ครับ บางช่องก็ไปหาผู้แสบผู้ชายผู้บ่าวผู้แพ้ว มาให้สาวลาวเปิดใจ เพื่อเจ้าของเองสิได้ มียอดวิวสูงขึ้นอันที่หนึ่งอันที่สอง เอ่อก็เพื่อว่าอาจจะมีรายได้นะครับจากผู้บ่าวที่เพิ่นติดต่อให้นั่นล่ะนะครับ อยากได้สิไปหาสิไปมอบไปนั่นนี่นั่นนะครับก็ต้องจ่ายค่า น้ำมันบ้างนะจ่ายค่าเฟซค่าไลน์บ้างนะครับบางช่องเป็นแนวนั้นพอไปแล้ว ถ้าผู้ใดเชียร์เพิ่นเออถ้าผู้ใดจ่ายเพิ่น จ่ายแอดบางช่องนะครับ นะจ่ายว่าไปหาผู้นั้นผู้นี้ให้ได้เด้อนะครับ ไปแล้วก็มีผลประโยชน์แล้วก็เชียร์ตัวตัวละเป็นคำถามนำช่องเชียร์ผู้นั้นผู้นี้ว่าจังสันจังสี่ทั้งที่คนอยู่คนละประเทศบ่ฮู้จักเขาดี นะแต่ว่าแอดก็ฟันธงชี้นำไปนำมันก็ทำให้ ไอ้สาวลาวผู้เปิดใจเสียหลักเสียแรงได้คือกันครับพี่น้องผม บางช่องก็ไปสัมภาษณ์ว่า ต้องการคบ สร้างฐานะครอบครัวล่มได้เว้าได้ นะครับบ่เลือกอายุนะครับ แล้วก็สามารถที่ ถ้าถือเรื่องถือใจก็สามารถที่ตกลงปรงใจรับเป็นแฟนเป็นที่รักกันได้นะครับ อายุเท่าไหร่ถามไปนะครับก็ว่า เจ็ดสิบลงมานะครับต้องการผู้ที่สูงอายุแน่ ต้องการผู้ใหญ่ไหมนะ ขันไปคบรุ่นน้องหรือรุ่นเดียวกัน นะหรือรุ่นวัยรุ่นมันก็จี บ่เป็นฐานะบ่อยากสร้างครอบครัวความรับผิดชอบบ่สูง สาวเพิ่นเปิดใจเพิ่นก็เว้า บาดนี้แอดกะกะเศร้าเย้าแย่ไปนะครับมันสิไหวบ่เพิ่นว่าเออเอามาไล่ไกลหรือเอามาสั่นให้เห็นว่าว่าเป็นภาระบ่เพิ่นว่านะครับ ก็บ่ฮู้ตัวตนเขาจริงนะว่า พวกที่เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบของประเทศไทยห้าสิบนี่ ปกติเขายังทำงานอยู่เลยครับเขาบ่ได้นอนอยู่บ้านนะครับนะ เขาบ่ได้นอนอยู่บ้านนะครับแม่นข้าราชการบางคนอายุหกสิบปีแล้วเขาเกษียณไปแล้วเขาก็มาประกอบอาชีพส่วนตัวก่อนเกษียณเขาวางแผนไว้ดีแล้วครับ เงินจากการเกษียณของข้าราชการไทยนี่บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้องผม นะ ขนาดข้าราชการระดับน้อยนี่ก็บ่ต่ำกว่าสามล้านบาทนะครับ หลังเกษียณนะเขามีเงินให้นะครับ แล้วก็กินบำนาญต่อไปอีกเป็นเดือนๆนะครับเดือนละบ่ต่ำกว่า สี่หมื่น บาทนะครับต่ำที่สุดนะครับ สี่หมื่น บาทนี่นะอันนี้คือข้าราชการไทยเด้อ บ่ว่าที่เป็นข้าราชการใดข้าราชการก็บ่เว้าเข้าข้างเจ้าของเด้ครับ ข้าราชการตำรวจทหาร นะครับ พยาบาล หรือพวกข้าราชการส่วนท้องถิ่นนี่ หลังเกษียณไปแล้วนี่ บำนาญสิหน่อยจังหน่อยอยู่ครับก็สิเหลือประมาณจัก สามหมื่น กว่าๆ สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นแปด แต่ว่าพวกแพทย์พวกหมอพวกตุลาการพวกศาลพวกศาล นี่ครับ หมอ ค่าตอบแทนเกษียณนี่สูงครับสูงครับบางคน เจ็ดหมื่น แปดหมื่น บาทต่อเดือนขนาดบำนาญซื่อๆบ่ต้องไปทำการทำงานได้นี่อยู่บ้านซื่อๆก็ได้ละครับ ทางรัฐบาลเขาซอย อาชีพอีกอาชีพหนึ่งคือครูครับ ข้าราชการครูนี่เงินเดือนสูงกว่าข้าราชการระดับเดียวกันนะครับเปรียบเทียบระดับเดียวกันคือ สี่แปดจังสี่กับ สี่แปด นำกันนี่ ตำรวจทหารนี่ยังหน่อยครับนะแต่ว่าพวกไอ้ ข้าราชการครูนี่ เงินเดือนขึ้นเร็วครับขึ้นเร็วเพราะว่าครูนี่มันเป็นบ่อเกิดแห่งทุกอาชีพนะครับ ทุกคนที่ไปประกอบอาชีพอื่นๆมันต้องผ่านอาชีพครูก่อนนะครับต้องถือครูสอนแต่อบรมมาดีมีความรู้จึงจะสามารถไปประกอบอาชีพอื่นได้ นะครับประเทศไทยและนานาประเทศเพิ่นจึงยกย่อง วิทยาฐานะ ความเป็นครูนี่สูงกว่าอาชีพอื่นๆนะครับนะ กว่าอาชีพอื่นๆบ่ว่าสิเป็นมาเลเซียนี่แฮงเงินเดือนสูงครับมาเลเซียสิงคโปร์ผู้ใดเป็นครูนี่สบายไปตลอดชาติแล้วครับแต่มันสอบเข้ายากเป็นยาก ต้องมี ไอ คิว มีทักษะมีประสบการณ์โอ้มากมายครับอันนี้บ่ได้ว่าเข้าข้างอาชีพที่เจ้าของเป็นได้ครับ สุดท้ายครับพี่น้องผมเมื่อเกษียณอายุราชการแล้วนี่ เงินเกษียณนี่สิหลายครับข้าราชการระดับสี่หก สี่เจ็ดนี่ครับ บำนาญนี่บ่ต่ำเดือนละ สี่หมื่น นะครับแล้วก็เงินไว้เกษียณนี่ก็สิได้อยู่ประมาณจัก สามล้านกว่าบาทสี่ล้านกว่าบาทสามารถมาตั้งหลักได้แล้วก็มีเงินเดือนกินประจำเดือนอีกต่างหากนะครับ แล้วก็เงินยังก็ ช่วยเหลือ แรกๆนี่นะบันไอ ตามกฎเกณฑ์นะครับนะครูสภาหรือสภาของครูต้องจ่ายสองแสนบาทก่อนในมือเกษียณ อายุไล่ขึ้นไปห้าหกสิบห้าปีก็ได้อีกสองแสน เจ็ดสิบปีได้อีกสองแสน จังซี่นะครับ แล้วก็เงินเดือนกินประจำเดือนอีกนะบ่ต่ำกว่าเดือนละสี่หมื่นนะครับ อันนี้ก็คือเขาบอกว่ายกย่อง อาชีพครูเป็นอาชีพที่ สูงส่งนะครับเขาจึงผู้ที่จะเป็นครูจำเป็นต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูบ่แม่นสิเป็นเอาโลดเด้ครับ ต้องได้ใบประกอบวิชาชีพครูซะก่อนเช่นเดียวกับพวกแพทย์พวกหมอ ต้องได้ใบประกอบวิชาชีพ เวชกรรมอย่างต่างๆนี่แหละครับนะอาชีพของหมอนั่นแหละนะครับเรานี่เขาถึงเป็นอาชีพระดับสูง ดังนั้นครับ ก่อนเกษียณก็จะมีการเตรียมตัววางแผนเขาไว้เวลาเขาเทศจังใด นะครับเมื่อเกษียณอายุไปแล้วนี่จะคล้องตนแนวใดอย่างเช่นมาใช้ชีวิตบั้นปลายโดยการท่องเที่ยว โดยการ ลงทุน ทำอาชีพอื่น ทำอาชีพอื่นเพื่อเลี้ยงตนเองนะครับที่มีทุนไว้เลี้ยงเรียบร้อยนะครับ บางคนเกษียณออกมาก็เปิดบริษัท ทัวร์นะครับ หรือไปซื้อรถซื้อล่าหลายๆคันแล้วก็มา บริการนะครับเป็นบริษัทจัดทัวร์จังสิเป็นต้นนะครับหลากหลายครับอาชีพที่เขาเจ้าเตรียมไว้ให้กันนะครับ อันนี้เป็นต้นครับดังนั้น แอดบางช่องของสปป.ลาว นะครับ แล้วก็ ก็เว่าคล้ายๆว่าเอามาไล่ไก่บ่ว่าอืม เอามายังเอามาเป็นภาระบ่จังสินะเอามาสั่นดกๆเด็กๆบ่คนว่า ผู้ในเกินไปครับอันนี้บ่ได้ว่าขอค้างคู่โคกได้ครับอันนี้บ่ได้ว่าขอค้างว่าเจ้าของเฒ่าเด้ ก็เว้าว่าแอดยังบ่รู้จริงแอดสปป.ลาวนะครับ บางช่องไปสัมภาษณ์สาวลาวก็บอกว่า ไหวบ่ไหวบ่สิบ่อยากอายคนบ่อยากอาย สิบ่อยากอายหมู่อายพวกบ่ว่าเจ้าของมีผู้บ่าวเฒ่ามีผัวเฒ่าคันสิเอาเขาก็ได้ว่าซั่น อืมนี่แหละความคิดของแอดของ ของสปป.ลาวครับ โดยลืมคิดไปพ้อว่า บรรดาญาติพี่น้อง ถ้าพวกหกสิบปีไปแล้วเนี่ยถ้าพวกบ่รับราชการเนี่ยเขาจะมีเงิน เงินกินนะครับซึ่งรัฐบาลซอย นะครับ จากหกร้อยเจ็ดร้อยเดียวนี่ขึ้นเป็นพันสองพันสามพันแหละครับต่อเดือนแม้นเขาบ่เห็นหยังก็ตามนะครับเขาอยู่ซื่อๆก็ตาม อ่า วิถีชีวิตของประชาชนคนไทยมันที่เป็นจังซี่ครับคล้ายๆฝรั่งครับ พวกฝรั่งเนี่ยเมื่อเขาเกษียณแล้วนะครับหกสิบถึงหกสิบห้าปีนี่พวกแถวยุโรปต่างประเทศนะครับ เขาสิมีเงินก้อนไว้นะครับสำหรับไปดูแลเจ้าของเองแล้วก็ท่องเที่ยวนะครับ ชาวต่างชาติบ่ว่าสิเป็นอเมริกาอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ที่เขามาเที่ยวเมืองไทยหลายๆนี่ครับนะมามีลูกมีเมียอยู่ประเทศไทยนี่นะครับ หลายๆคนน่ะล้วนแล้วแต่เป็นข้าราชการที่เกษียณ หรือคนวัยทำงานของเขาที่เขาเกษียณแล้วแต่ว่าอเมริกาเขารวย เขาก็มีเงินให้ผู้สูงอายุเหล่านั้นนะครับหกสิบห้าปีนี่ ได้เงินใช้ตลอดไปครับบ่เฮ็ดหยังเขามีเงินเดือนเดือนละหมื่นกว่าบาทประมาณนี้นะครับมันก็อยู่ในประเทศไทยได้สบายๆนะครับ แล้วก็มีเงินก้อนถุงที่ทางรัฐบาลเขาให้อีกคนไทยก็เช่นเดียวกันครับ นะ ที่นี่หลังเกษียณแล้วเขาก็ประกอบอาชีพสัมมาอาชีพอื่นๆอีกนะครับบ่มี เว้นแต่ว่าผู้ที่แปดสิบ เก้าสิบปีไปแล้วนั่น นะ ลูกหลานเดี๋ยวบ่อยากให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ นะลูกหลานบอกว่าเอ้าซอยลูกเต้ามาหลายแล้ว เบิดหลายแล้ว บัดลูกเต้าขอเลี้ยงบ้างลูกเต้าเขาไปทำการทำงานนำบริษัทห้างร้านต่างๆส่งเงินเข้ามาซอย บ่อยากให้พ่อแม่ นะครับซึ่งสูงอายุนี่ ได้ทำงานหนักนะครับเขาก็ใช้ชีวิตท่องเที่ยว ยกตัวอย่างป๋าตองจังซี่ครับลพบุรีจังซี่เพิ่นมีพื้นฐานมาดีแล้วเพิ่นบ่ได้สนดอกเงินเดือนผู้เฒ่านะ นะครับ หรือบ่าวจำรัดจังซี่จากร้อยเอ็ดจังซี่นะครับเขามีกิจการของเขานะครับอายุก็มากแล้วนะครับ ก็ยังเป็นคนประกอบสัมมาอาชีพสร้างเงินสร้างรายได้ให้แล้วก็เป็นครอบครัวได้อีกนะครับลูกเต้าเขาก็มีรายได้เสริมเข้ามาอีกนั่นแหละแห้งแน่นแฟ้นครับ ดังนั้นที่ได้เห็นหลายช่องอยู่ในสปป.ลาวสิไปเปิดช่องสาวลาวเปิดใจนะครับ คล้ายๆว่าสิดูถูกดูหมิ่นว่าแล้วก็หัวขวัญพร้อมเด้ <laughs> หกสิบปีพุ่นบอกเพนว่า จิบจิบกับประเทศไทยหกสิบปี นะครับจิบจิบ อันนี้บ่ได้ว่าขอค้างของเองนะครับเว้าเพื่อ หนุ่มไทยทั้งหลายนะครับผู้ที่มีอายุห้าสิบกว่าปีขึ้นไปเพิ่น งานการนี่สิเป็นข้าราชการเป็นข้าราชการที่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แหละครับ นะครับมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้นวงเงินที่ใช้ในการอนุมัติใช้จ่ายในวงราชการนี่ จาก มีสิทธิ์อนุมัติเงิน ห้าแสนบาทจังสิในงบประมาณที่ไป ลงพื้นที่จังสิเขาก็ขยับขึ้นไปเป็นหนึ่งล้านบาทจังสินะในการพิจารณางบประมาณ ในการมีสิทธิ์อนุมัติงบประมาณได้นะนะ เรานี่เป็นต้นครับ อันนี้ก็เลยเห็นบางช่องก็เลยสะกิดใจว่าเอาเป็นนั้นคือว่าคล้ายๆเป็นการดูหมิ่นนะครับดูหมิ่นก็ได้ดูถูกก็ได้หัวขวนทั้งเว้าทั้งหัวขวนพอมันนี่เป็นมารยาทที่บ่ค่อยดีปานใดนะครับ ถ้าต้องการที่เปิดใจจริงนะครับยูทูบเบอร์แอดต่างๆนะครับควรจะให้เกียรตินะครับควรที่เว้าในทางสร้างสรรค์นะครับเขาสิเลือกไผเขาสิคบไผเป็นเรื่องของเขานะครับอย่าสิเอาฉกฉวยผลประโยชน์ส่วนตัว นะครับแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์ นะครับหัวขวนไปบางมองนะครับ นะฮะมันสิสร้างรอยร้าวมันสิสร้างแนวบ่ดีต่อกันนะครับอันนี้ก็เตือนเตือนมีบางช่องนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ที่มีมารยาทดี ช่องที่ครูโคกประชาสัมพันธ์ให้นี่ ว่ามีมารยาทดีมากนะครับถ้าพูดยังผิดไปแล้วนี่มือที่ยกขึ้นแล้วก็ขอโทษอย่างโดยโดยเร็วเป็นผู้รักผู้ใหญ่ ถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ครูโคกก็อย่าลืมไปติดตามด้วยครับช่องนี้ถ้าผู้ใดมักสนใจ ว่าสิ ติดต่อสาวลาวหรือต้องการจะให้ความช่วยเหลือกับประชาชนคนยากไร้นะครับข้ามแดนไปอยู่ประเทศลาวนั่น ติดต่อช่องนี้ช่องเดียวครับลุงใหญ่ Channel นะครับลุงใหญ่ Channel นะครับแล้วก็เพิ่นก็มี เฟซบุ๊กของเพิ่นนำนะครับติดต่อทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้เพิ่นรับไว้ๆนะครับเป็นคนดีมีฐานะสร้างครอบครัวแล้วนะครับก็ฐานะกับปานกลางนี่ละ ถ้าต้องการจะ เพิ่งพาอาศัย นะครับต้องการความจริงใจต้องการความ ปลอดภัยนะครับเพราะมันเกี่ยวกับการเดินทางข้ามประเทศมันเกี่ยวกับระเบียบกฎหมาย ต้องรู้จักกับผู้ที่เพิ่นมีประสบการณ์แล้วก็เป็นกลางนะครับนั่นคือลุงใหญ่ Channel พี่น้องป้องไปก็ถ้าเบิ่งครูโคกแล้วก็พยายามเขาไปเบิ่งช่องเพิ่นมีหยังก็ปรึกษาหารือกับเพิ่นครับบ่ควรสิเบิ่งสเปะสปะ เบิ่งไปแล้วก็ไปโดน เสี่ยมเสี่ยมก็คือยุแย่ให้เป็นจังสั้นจังซี่นะครับ สุดท้ายแล้วเกิดความระหองระแหงระหว่างหนุ่มไทยสาวลาวความสมหวังมันบ่เกิดขึ้นนะครับก็เลยอยากออกมาแฉคลิปนี้ว่า เลือกเบิ่งเอาครับ เรามีสิทธิ์ที่จะเปิดดูทุกช่องนั่นแหละแต่ช่องไหนที่เราจะติดต่อแต่ช่องไหนที่เราที่ไว้วางใจได้เป็นกลาง นะครับ นะ ก็แล้วก็มีความรู้สูงคล้ายๆคนมีความรู้สูงลุงใหญ่ก็บ่ได้ถามเพิ่นบอกว่าเพิ่นจบไอ้ปริญญาตรีหรือบ่แต่ว่าความเว้าเพิ่นนั่น คล้ายๆคนมีวุฒิภาวะสูงนะครับ เช่นเดียวกับอาจารย์เฮฟวี่มณีพรนะครับเพิ่นมี ไอ คิว สูงคือความคิด สมอง ไอ คิว นี่คือคุณภาพความสามารถทางด้านความคิดทางสมองครับ ทางด้านสมองการเรียนรู้ได้เร็ว แล้วก็ อี คิว ก็คือพฤติกรรมคุณภาพทางด้านจิตใจนะครับจิตใจว่าเป็นคนจิตใจ จิตใจนี่ เป็นจิตใจมีคุณธรรมนะครับจิตใจดีนะครับ แต่ก็เรียกว่าแต่มีแต่ ไอ คิว อย่างเดียวเก่งอย่างเดียวเรียนรู้อย่างเดียวนี่แต่เหยียบหัวคนอื่นเนี่ยไม่มี อี คิว นี่ไม่ได้นะครับ ดังนั้นลุงใหญ่กับอาจารย์เฮฟวี่มณีพรนี่ เป็นบุคคลที่ครูโคกวิเคราะห์เบื้องแล้วเนี่ยคือมีทั้ง ไอ คิว แล้วก็ อี คิว สูงครับ เราบอกเตือน แม้นที่มีคนเบิ่งหน่อยก็ตามคลิปครูโคกนะครับผู้ที่เขามาเบิ่งถ้าเบิ่งฟังแล้วมาถึงจุดนี้ แต่ถ้าต้องการที่สืบสานต้องการที่ติดต่อกับสาวลาวต้องการที่ติดต่อความช่วยเหลือไปยังสปป.ลาว ให้มันมีประโยชน์ผู้ให้ก็มีได้บุญนะผู้รับก็ได้บุญนะครับ ผู้รับก็มีความสุขผู้ให้ก็มีความสุขที่แท้จริงคือช่อง ลุงใหญ่ Channel นะครับ บ่มีติดตามครูโคกบ่เป็นหยังแต่ให้ไปติดตามช่องเพิ่นนี่มีคุณภาพครับ ถ้าเป็นเฮฟวี่มณีพร ช่องเฮฟวี่มณีพร กับช่องลุงใหญ่ Channel นี่พี่น้องสิบ่ผิดหวัง นะครับพี่น้องสิบ่ผิดหวัง ก่อนที่ตัดสินใจโอนหรือก่อนที่ตัดสินใจหยังเพิ่นถามค้าคัก นะลุงใหญ่นี่นะครับ เพิ่นบ่อยากให้ตัวอยากให้ต้มบ่อยากให้ผิดหมองของใจกันนะครับ นอกนั้นแม่นสิมียอดผู้ติดตามเป็น สี่แสน ห้าแสน เจ็ดแสนคนก็ตาม แสนกว่าคนก็ตาม เป็นช่อง บางช่องคล้ายๆพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อสิหลอกล่อ เพื่อผลประโยชน์ทางด้านการเงินนะครับเช่น หลอกให้ติดต่อแล้วก็โอน นะเจ้าของก็ได้ นะสาวเปิดใจก็ได้ผลสุดท้ายแล้วกลับเข้ามาทำงานกรุงเทพ มาหลอกกรุงเทพตืม อยู่บ่ได้กลับ ไปประเทศเจ้าของ หลายต่อหลายชีวิตครับเป็นแบบนี้ครับพี่น้องผมนะ มักก็ไปครับบ่เป็นอย่างกรุงเทพก็ได้ เป็นแหล่งที่ มีครบทุกรสชาติครับบ่ว่าจะเป็นการความจริงใจหาบ่ได้ครับอยู่กรุงเทพมหานครเงินเท่านั้นเป็นตัวเดิน เป็นตัวเดินเกมนะครับ สิไปหาความจริงใจจากผู้บ่าวรอรวยในโรงงานหรืออยู่หม่องใดก็ตาม ยากครับ ประกันเลยแต่งงานบ่เกินสี่เดือนยากหลายให้เครื่องปีเลยครับ นะ ท่านต้องย่าล่างเดี๋ยวนี้กันหอปลาหอพรขามเล่าไว้ๆก็แล้วกัน สุดท้ายก็มาเปิดใจว่าไม่เคยมี เป็นสาวโสดบริสุทธิ์แต่บ่มี เคยมีผัวมาก่อน ใช่ครับอยู่ประเทศลาวไม่มีแต่อยู่ประเทศไทยเสร็จแล้วนะครับบางคนนะครับบ่ได้หมายถึงทั้งหมดอย่าดราม่านะครับ อันนี้ก็คือ ความเป็นไปในปัจจุบันครับพี่น้องผมรับรู้แต่ไม่พูดแต่วันนี้เมื่อเขาเยาะเย้ยถากถาง นะแอดบางช่องนะครับหัวขวนพร้อมนะไหวบ่พะนะวะ เบรกเลยครับถ้าเขาบอกสิก็คือถ้าผู้ใดเบิ่งช่องนั้นไปแล้วก็คือ เลิกไปนะครับไปติดตามลองช่องลุงใหญ่แล้วก็ช่องของเฮฟวี่มณีพรคนไทยนี่แหละครับเฮฟวี่มณีพรนี่ ผู้ที่มี ไอ คิว อี คิว สูงนี่ ต่อไปก็แล้วกันพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้จมมาดนแล้วนะครับ เนื่องจากว่าที่แรกเชียร์เต็มที่ สาวมงสาวไซยบุรีสาวอุดมใจสาวหลวงพระบาง สาวเล่าวใต้ เชียร์เต็มที่ ให้พี่น้องไปพ้อกับธรรมชาตินั่นเป็นเรื่องจริงครับธรรมชาติที่สวยงาม ผู้คนมีความจริงใจแต่สาวเปิดใจในแขวงจุดจุดจุด อย่าเสือครับพี่น้องผมเศร้าซะ นะเตือนด้วยความหวังดีครับพี่น้องผม นะ คนไทยที่ไปถ่ายคลิปอยู่สปป.ลาวไปเฮ็ดไปธรรมชาติไปตลาดตลาดตะลี่อิหยังบ่อึดบ่อยากครับไปเบิ่ง นะครับแล้วนั่นล่ะนะแต่ว่าพวก ที่เชิงธุรกิจแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับเสียมสอนให้สาวเปิดใจเสียคู่เสียคนมีหลายแล้วครับ มีคนคอมเมนต์เข้ามาคลิปครูโคกว่าลาวสาวลาวไม่ใช่หมูแล้วว่าท่านแม่นครับเหนือสั้นก็บ่าวไทยโง่โง่บ่าวไทยสูงอายุโง่โง่อย่าเครียดแต่ครูโคกด้วยล่ะต้องเบิ่งเจ้าของเองว่าโง่บ่โอนบ่ซอยบ่นะครับถ้าเป็นไปด้วยความสมัครใจเป็นด้วยความช่วยเหลือความยากลำบากเราทนไม่ได้เห็นแล้วช่วยเหลือไม่เป็นไรครับนั่นคุณมี อี คิว ที่ดีคือมีจิตใจที่งามนะประพฤติตามสังคมที่ถูกต้องแต่ท่านเมื่อต้องการฉกฉวยผลประโยชน์โดนเขาหลอกเขาต้มมึงสิท่านโง่นะท่านซัวนะต่อไปยังโง่อีกฉลาดท่านแล้วก็ให้เป็นบทเรียนนะครับให้เป็นบทเรียนแต่ในเขตของอาจารย์เฮฟวี่มณีพรบ่ได้โง่บ่ได้ซัวเกิดจากคุณธรรมในใจเกิดจาก อี คิว ที่สูงส่งต้องการให้ผู้คนหลุดพ้นมีคุณธรรมดังนั้นอาจารย์เฮฟวี่อย่าเสียใจครับแค่นี้ขนในแข้งเส้นเดียวของอาจารย์เฮฟวี่บ่ได้ร่วงครับพี่น้องผมไม่ร่วงนะครับนะบอกไว้ก่อนว่าไม่ร่วงนะ <laughs> คลิปนี้จมนะครับพี่น้องผมเห็นความบ่สมมาพาควรของบางช่องก็เลยอดบ่ได้นะครับบางคนก็เว้าคล้ายๆดูถูกดูหมิ่นนะครับแต่พี่น้องเลือกเสพเอาก็แล้วกันในความฟังตามบางคลิปนั่นพี่น้องฟังเผินๆอาจจะบ่คิดหยังเลยอาจจะคิดแต่เขามาสัมภาษณ์สาวเปิดใจแต่ในคำพูดบางทีนั่นนะครับนำคำพูดบางที่ของแอดบางช่องที่ไปสัมภาษณ์นั่นมันกินลึกนะมันกินลึกนะพี่น้องฟังเบิ่งคักๆนะครับจังสิรู้นะครับเหล่านี้เป็นต้นครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้ก็บอกกับฝากกระเตือนกันนะครับอะไรสมควรบ่สมควรท่านผู้ใหญ่แล้วอายุกับปูนนี่แล้วก็อย่าว่าครูโคกสอนครับมีสติยับยั้งชั่งคิดกันจะดีที่สุดครับพี่น้องผมสุขสบายทุกคู่คนมีสติทุกคู่คนก่อนโอนครับพี่น้องผมสบายดีครับ